ผมเฮียก๊อฟนะครับ อัฐพงษ์เกตเมธีการุณครับผม ธุรกิจของเราก็เป็นโรงงานนะครับผลิตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตผสมเสร็จเสาเข็มแผ่นพื้นท่อระบายน้ำรางระบายน้ำหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ บ้านสำเร็จรูปนะครับทุกอย่างนะครับที่เป็นคอนกรีตสำเร็จรูปเราก็รับผลิตให้กับลูกค้า บริษัทของเรานะครับอยู่ที่โคราชนะครับอำเภอห้วยแถลงนะครับก็ติดถนนสองสองหกนะครับการเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับห่างจากตัวเมืองก็แค่ประมาณสักหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับก่อนจะถึงวงเวียน ห้วยแถลงนะครับใครที่จะมาบุรีรัมย์ก็ต้องผ่านอยู่แล้วนะครับก็แวะเยี่ยมทานกาแฟกันได้นะครับกับที่นี่พีคอนครับ ครับตอนนี้เราใช้คันแรกก็เป็นรถพ่วงนะครับพ่วงวิ่งหินวิ่งทรายนะครับแล้วก็จะมีที่เข้ามาเพิ่มเติมก็จะเป็นรถสิบล้อซึ่งก็จะติดเครนเพื่อเอามาไว้ส่งของยกแผ่นพื้นท่ออะไรพวกนี้ส่งกับลูกค้าก็มีด้วยกันหลายคันพอสมควรครับ เราใช้ขนส่งประเภทสินค้าคอนกรีตค่อนข้างจะหนักส่วนมากก็จะบรรทุกก็คือเต็มรถถ้าเป็นสิบล้อก็อัดจนเต็มรถบางทีอาจจะมีเกินน้ำหนักบ้างซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับเรื่องของสมรรถนะของรถซึ่งก็ได้อยู่แล้วบรรทุกเกี่ยวกับพวกคอนกรีตแผ่นพื้นท่อนะครับเสาเข็มด้วยระยะทางในการจะส่งจากที่นี่ไปก็รัศมีประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับถ้าระยะทางปกติแต่ว่าถ้าไกลกว่านั้นเนี่ยก็มีเหมือนกันก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะให้เราไปส่งครับ อีซูซุก็เป็นแบรนด์ที่ที่ผมมองว่าเรารู้จักนะครับพอพูดถึงเรื่องรถบรรทุกเนี่ยก็มองว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งก็ตัดสินใจไม่ยากที่จะเลือกใช้อีซูซุนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเรามีความเชื่อมั่นอยู่แล้วทุกคนขับหรือว่ากลุ่มรู้จักเป็นอย่างดีกับอีซูซุนะครับซึ่งมองในเรื่องของการบริการหลังการขายในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ซึ่งก็ตอบโจทย์นะครับ อีซูซุก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ลูกน้องเกือบทุกคนนะครับก็ก็เรียกร้องแล้วก็ใฝ่ฝันที่อยากจะได้ขึ้นขับเพราะว่าหนึ่งก็คือมีการรับประกันมีการ service ที่ใกล้แล้วก็มีความเร็วในการ service ที่ใช้มาปัญหาต่างๆก็ไม่ค่อยมีส่วนเรื่องของเกียร์เครื่องยนต์หรือว่าความสะดวกสบายซึ่งก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรต้องต้องพูดถึงมากยังไงผมยังมองว่าอีซูซุก็ยังเป็นแบรนด์รถยนต์อันดับหนึ่งที่นักขับทุกคนได้ประสงค์จะเลือกใช้ครับ อยากจะฝากนะครับธุรกิจของบริษัทพีคอนประเทศไทยจำกัดก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานผลิตภัณฑ์คอนกรีตเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ภายใต้การกำกับดูแลของแบรนด์ เอส ซี จี ด้วยนะครับซึ่งก็การันตีได้ส่วนหนึ่งว่าเรามีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นมอกหรือ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็มีครบทุกมาตรฐานนะครับก็ฝากลูกค้านะครับอุดหนุนสินค้าบริษัทของพีคอนด้วยเราก็จะพยายามดูแลแล้วก็ให้บริการลูกค้าให้ดีที่สุดครับ